สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการ B.O.T หรือเรียกยาวๆว่า Bird and Toy นะครับ แต่ส่วนมากก็จะมีคนเรียกว่าเรียกสั้นๆนั่นแหละคือ B.O.T คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงรีวิวคลิปฮาๆจากทีมงานนะครับ โอเค พบกับผมในหัวหน้าหัวหน้าของเอ่อ Bird and Toy หรือ B.O.T นะครับ ก็เห็นมือถืออยู่สองเครื่องนี้นะครับสองเครื่อง เราจะมารีวิวความแตกต่างกันระหว่าง iStyle กับ iPod นะครับ มารีวิวแต่ความแตกต่างระหว่าง iStyle กับ iPod นะครับ เราก็จะมาเริ่มจากแรกกันเลย คือความเรียบหรูหรานะครับ ความเรียบหรูหรา ก็จะเห็นได้แล้วว่า นี่นะครับ จะเห็นได้แล้วว่า iStyle จะหนากว่า iPod นิดนึงนะครับ ก่อนแรกเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับ iPod เจ้าตัว iPod นะครับ ข้างล่างเรียบนะครับ ไม่ใช่ข้างล่างข้างๆ แล้วก็มีตัวเขียนคำว่า iPod นะครับ กล้องเนี่ยก็ชัดแต่ก็เล็กนะครับ แล้วก็มีตัวโหลดสแกนนะครับ นี่คือปุ่มปิดเพิ่มเสียงลดลดเสียงเพิ่มเสียง นี่ก็คือหูฟังกับสายชาร์จนะครับ นี่ก็คือปุ่มปุ่ม power นะครับ แล้วเราก็มาดูตัวนี้กันเลย iStyle นะครับ ปุ่มปิด power นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงกล้อง กล้องเห็นเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็หัวชาร์จอะไรก็อยู่ข้างบนหมดนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดเครื่องกันเลย เราก็จะมาวัดกันนะครับ ว่ามันจะเร็วเท่ากันขนาดนั้นนะหนึ่งสองสามโอเคเส้นแตกต่างกันละนะแล้วก็รอมันติดก่อนนะครับจะเห็นได้ว่า iStyle จะขึ้นเร็วกว่า Apple หรือ iPod นะอ้าว iPod เร็วกว่าอีกอะ iPod เร็วกว่า โอเค นี่คือมีเมนูให้แล้วนะครับเนี่ยกล้องล้ม โทษทีครับ ขาด โอเค เนื่องจากเหตุการณ์สงบไปเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างนะครับ โอเค ดูนี่ครับ โอเคนะ สามารถคุยกับ Siri ได้ครับ ไปเข้าอะไร Facebook เนี่ย นะครับ
รู้จักมันเย็นมันหมอกลงบ่หามึงไปเฮ็ดอิหยังก็เดี๋ยวนี้
สามารถเล่นกับ Siri ได้ครับ Hello Siri
No match found.
Hello Siri มันไม่ตอบสนองนะครับ เพราะว่า Wi-Fi ไม่มี Hello Siri Hello Siri มันไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ แป๊บหนึ่ง Hello Siri โอเค เออ มันผิดพลาดนิดนึง เราก็จะมาดูตัวกล้องกันก่อนนะครับ อันดับแรก หรือมาดูที่เมนูกันก่อน จะเห็นได้แล้วว่า ความตอบสนองมันจะแตกต่างกันนะครับ ระหว่างความตอบสนองนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาปรับ เอ่อ ตัวนี้ให้มัน อะไรวะ มาปรับให้มัน มืดลงนิดนึง เพราะว่ากล้องมันจับหน้าจอไม่เห็น นะ โอเค ปรับลงแล้ว แล้วก็จะมาวัดดูกล้องมันกันครับ <coughs> ว่ากล้องมันจะชัดไหม โอเค แตกต่างกันนะกล้องอะ ดูกล้อง iPhone กับกล้อง ดูกล้อง iPod กับกล้อง เออธรรมดาครับ กล้องธรรมดาจะมีแฟลชนะครับ กล้อง กล้องธรรม เออ กล้อง iPod เนี่ยจะไม่มีแฟลช แต่ว่าถ้าเป็นกล้องธรรมดานะครับ นี่นะครับ เป็นกล้องธรรมดานะครับ แฟลชครับ อ้าว แฟลชไม่มา ดูแฟลชครับ โอเค แต่กล้องมันก็ชัดนะ กล้อง iPod เนี่ยไม่ต้องอาศัยแฟลชก็ชัดนะครับ เห็นไปทุกรูขุมขนเลย ยิงไปตรงเดียวกันเลย หรือเราจะกลับกล้องนะครับ โอเคเรากลับกล้องแล้ว อ้าว นี่ไม่ได้ว่าจะถ่าย นี่ครับ ความเห็นแตกต่าง ลักษณะกล้องจะไม่เหมือนกันเลย สีอันนี้จะสดกว่านะครับ โอเค รีวิวอะไรอีก <coughs> เสียงนะครับ รีวิวเสียง คือเครื่องนี้ผิดพลาดนิดนึงนะครับ ไม่มีเสียง แต่เราจะมารีวิวเสียงคมชัดของเครื่องนี้กันนะนะครับ โอเค รีวิวอะไรอีก เกมก็ลบไปแล้ว หลงลบนะครับ โทษที คือใครไม่สามารถใช้ iPod ได้เพราะว่ามันใส่ซิมไม่ได้นะครับ <coughs> ความใหญ่ก็ดูเทียบดูครับ ความใหญ่ คือ iPod เนี่ยจะเล็กพอดีมือนะครับ iPod ส่วนนี้ก็จะเท่า iPhone หก นะครับ โอเค จะเห็นได้ชัดนะครับ โอเค พอจะได้ พอจะได้ความรู้ไปย่อมๆแล้วนะครับ ก็หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้ว อี พี ต่อไปนะครับ หรือตอนต่อไปจะเป็นคลิปอะไร มาติดตามกันได้ใน B.O.T หรือเรียกย่อๆว่า Bird and Toy นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Hello Siri.
Using iPod voice control, you can tell iPod to play albums, play playlists, or create Genius playlists.
I love you.
No music.
I love you.
Using iPod voice control, you can tell iPod to play albums, play playlists, or create Genius playlists.
Goodbye. แล้วกันไปก่อนครับ